สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาดู วิธีการแก้ไข สระน้ำที่เราขุดใหม่เก็บน้ำไม่อยู่นะครับ จะพามาอัปเดต หลังจากที่เรา ใส่ขี้วัว ขี้วัวแห้งนะครับ ใส่ลงไปรอบๆบ่อ ได้ประมาณหนึ่งเดือน จากที่เห็นก็คือ สระ สระของเราก็คือสามารถเก็บน้ำได้ ดีขึ้น จากตอนแรกเลยที่ขุดสระใหม่ๆนะครับ เราใช้ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ เติมน้ำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ น้ำก็จะขึ้นมาที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซน แต่พอหลังจากนั้นก็คือพอหมดแสงก็ปั๊มไม่ทำงาน ตอนเย็นจนถึงเช้าเนี่ยบางวันมาดูเนี่ยน้ำแห้งเลยครับ เหมือนที่ขึ้นดูเหมือนที่ขึ้นให้ดูในรูปนะครับ สระนี่ไม่มีน้ำเลยแห้งเลย ก็เลยหาวิธีแก้ไข ก็เลยปรึกษา เข้าไปในกลุ่ม ที่ทำเกษตรมาก่อนนะครับ สอบถามผู้รู้หลายๆท่านก็ได้รับคำแนะนำมาหลากหลายเหมือนกัน บางท่านก็แนะนำให้ใส่ให้ปูผ้า ให้ปูพลาสติก บางท่านก็แนะนำให้ใส่ขี้วัว ส่วนตัวผมเองก็คือไม่ไม่ชอบเอาพลาสติกปูเพราะมันดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเรา อยากจะได้เป็นดิน ธรรมชาติเลย ก็เลยลองวิธีนี้ก่อน เพราะเป็นการที่ว่า ลดต้นทุนด้วยเพราะว่าขี้วัวเราก็มีอยู่แล้วเพราะเราเลี้ยงวัวอยู่แล้ว ก็เลยให้น้าเขาลองเอาขี้วัวมาสาดลง ข้างๆขอบบ่อเนี่ยใส่ไปสองครั้งนะครับ ผ่านไประยะเวลาหนึ่งเดือน แล้วกลับมาดูนี่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เหมือน ดินเขาอุ้มน้ำได้ดีขึ้น แต่ก็ยังซึมอยู่เพราะว่าเป็นบ่อใหม่เนาะก็เลยคุยกันนะว่าอาจจะมีการใส่ขี้วัวเข้าไปอีกสักรอบนึง เพราะจากการถามผู้รู้หลายๆท่านเขาบอกว่า ยิ่งใส่เยอะยิ่งดี ที่ต้องระวังคือ ถ้าเป็นสระที่เรา ปล่อยปลาหรือมีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยให้ระวังให้ค่อยๆใส่ เพราะถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยทำให้น้ำมันเสียหรือว่าออกซิเจนมันต่ำเนี่ยไอ้พวกปลาพวกอะไรพวกนี้มันจะตาย แต่ถ้าเป็นสระที่ขุดใหม่ ยังไม่ได้ปล่อยปลายังไม่เลี้ยงอะไรเนี่ยสามารถใส่เยอะได้เลยยิ่งเยอะยิ่งดี หลายๆท่านก็ถามมานะครับว่าการใช้ขี้วัว เอ่อเทลงไปในสระแบบนี้มันช่วยได้ยังไงนะครับ เอ่อจากที่ข้อมูลที่หามานะครับ ไอ้ขี้วัวเนี่ยมันจะไปทำให้เกิดพวกจุลินทรีย์อินทรีย์วัตถุ แล้วก็เกิดพวกตะไคร่น้ำ พอพวกนี้มันเกิดเยอะๆเนี่ยมันก็จะไปอุด เป็นตะกอนเป็นอะไรไปจับไปอุดตามอนุภาคดิน ก็เหมือนเราเอา เอาอะไรไปทับถมทับถมไว้ยิ่งเยอะยิ่งดีครับมันก็จะไปอุดตามรูต่างๆทำให้ดินมีความสามารถในการอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณนะครับ สมัยก่อน เพราะโดยส่วนตัวเองเคยเห็นมาก็คือ บางคนเขาจะเอา เอ่อพวกขี้วัวขี้ควายเนี่ยมามาละลายแล้วก็ ทำให้เป็นหนืดๆหน่อยไปเอาไป เอาไปยาไป ชโลม ตามตะกร้าที่เราสานใช้ไม้ไผ่สานนะครับ ก็เอาไว้ใช้ตักน้ำได้เป็นชโลม ก็สามารถเก็บน้ำได้น้ำไม่ซึม แล้วก็ที่เห็นอีกแบบหนึ่งก็คือ
ขี้งัวลงใส่มันเป็นขี้
เอาขี้วัว
ตะไคร่น้ำบ่
มาทา ทากับลานดินที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จเวลาคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มี
อ๋อดำปื้อปื้อ
ลานปูนไม่มีลานตากข้าว คนสมัยก่อนก็จะใช้ขี้วัวขี้ควาย เอามาผสมกับดินกับน้ำนะครับ แล้วก็ ใช้ทาเคลือบกับ หน้าดิน ที่เราเตรียมไว้ ให้เรียบเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่กันความชื้นกันน้ำได้ดีมาก เป็นลานเรียบเลย เวลามันแห้งมันจะ เนียนเรียบเหมือนเราฉาบปูนเลยครับ เคยเห็นมาแล้วนะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่ใช้ขี้วัวในการกันน้ำกันซึมในหลายๆรูปแบบ แล้วก็ที่เห็นมาอีกแบบนึงก็คือเป็นบ่อเลี้ยงปลา เขาบอกว่าก่อนจะเอาปลาลงปล่อยเนี่ย เวลาทำบ่อทำทำสระใหม่ๆเนี่ย เขาจะเอาขี้วัวเทลงไปก่อน แล้วก็ใช้คนลงไปย่ำด้วยยิ่งดีเขาบอก
ข้าวเดียวมีดอก
เหมือน เอาไปย่ำให้มันเหนียวให้มันแน่นขึ้นยิ่งดีเลย ก็จะช่วยให้ดินเก็บอุ้มน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการ ช่วยแก้ปัญหาในการ แก้ปัญหาสระที่เก็บน้ำไม่อยู่นะครับ ก็ใครที่มีสระน้ำแล้วก็ เก็บน้ำไม่อยู่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ยลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เอาขี้วัวลองใส่ดูเพราะว่าต้นทุนไม่ได้แพงอะไรเลย ยิ่งใส่เยอะยิ่งดี แต่ว่าข้อควรระวังคืออย่าเพิ่งปล่อย ปลาไปเลี้ยงนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยสิ่งมีชีวิต ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ